กลุ่ม ผลักดัน500นั้นเขาจะย้อนยุคไปไกลถึงขั้นรื้อฟื้นสสพึงมีเป็นการตัดตอนไว้เลยแต่ละพรรคการเมืองคุณมีสสได้ไม่เกินเท่าไหร่สสพึงมีเนี่ยถ้าย้อนกลับไปใช้กันเนี่ยนะครับมันจะเบรกเกมแลนด์สไลด์ของเพื่อไทยได้ไหม ต่อสายไปที่ดร.สติธรจากสถาบันพระปกเกล้าเลยครับ
ใช่ค่ะ ดร.สติธร ธนานิธิโชตินะคะ เป็นผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยจากสถาบันพระปกเกล้าก็ต้องบอก
คำถามเดียวคำถามเดียวคำถามเดียว
ว่า
ผู้ถืออำนาจชุดปัจจุบัน
ค่ะ
ผลักดันสูตร500ปัดฝุ่นสสพึงมี
ค่ะ
มันจะเป็นปมเป็นประเด็นมันสามารถที่จะเป็นจุดเปลี่ยนเกมได้หรือไม่
น่าสนใจนะ เราจะไปฟังอาจารย์สติธรนะคะ
สักครู่หนึ่ง
ช่วยวิเคราะห์ถอดรหัสเรื่องนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพทางการเมืองที่ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วมันจะวุ่นไหมเนี่ยแก้มาเสร็จปุ๊บต้องไปตีความกันต่อ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะอะไร
ค่ะ
เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ ผู้ถืออำนาจชุดปัจจุบันอยู่ๆก็เปลี่ยนเกมเล่น
ค่ะเพราะอะไรไปกันที่ดร.สติธร ธนานิธิโชตินะคะผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมประชาธิปไตยจากสถาบันพระปกเกล้านะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับมีคนวิจารณ์ว่า แลนด์สไลด์ชัชชาติกับการเปิดตัวอุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเป็น2เหตุ2ปัจจัยที่ทำให้ผู้ถืออำนาจต้องเปลี่ยนเกมเล่นเลยอันนี้เป็นบทวิเคราะห์ที่อาจารย์เห็นด้วยไหมครับ
อ๋อก็เห็นด้วยอยู่นะครับเพราะอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจนมาก นะครับแล้ว มันก็ส่งผลสะเทือนโดยตรงต่อเกมที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งที่จะมีถึงนะครับ
โอ้ครับครับ ชัชชาติแลนด์สไลด์กับหัวหน้าครอบครัว อุ๊งอิ๊งนั้นนะครับมันไปเอฟเฟกต์หรือมันสะท้อนความรู้สึกนึกคิดทางการเมืองอะไรอย่างไรครับที่ทำให้ต้องกลัวกันถึงขนาดนั้นครับ
ค่ะพลิกเกมขนาดนี้
คือมัน เป็นผลสะเทือนที่ทำให้ คนอาจจะประเมินได้ว่า ถ้า นะครับถ้าปัจจัยสามสิ่งมันมาพร้อมกันเนี่ย โอกาสที่จะมีพรรคการเมืองพรรคใดพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยชนะแบบแลนด์สไลด์ได้มันมีโอกาสคือ
ครับ
การมีแคนดิเดตนายกที่ได้รับความนิยมสูง
ครับ
การที่พรรคนั้นเนี่ยสามารถสร้างความนิยมได้ผ่านอาจจะเป็นแคมเปญหรือนโยบายอะไรบางอย่างในช่วงการหาเสียง
ครับ
แล้วก็3คือการมีผู้เล่นคือผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งที่เขตที่แข็งแกร่ง
ครับ ครับ
นะครับถ้ามันมาพร้อมกัน3อันแบบนี้มันมีโอกาส แลนสไลด์
ครับ
แลนสไลด์จะได้เห็น
ครับ ทุกอีกครั้งนะฮะสามสิ่งที่มาพร้อมกันโอกาสแลนด์สไลด์อาจเกิดขึ้น1แคนดิเดตนายก2ตัวผู้สมัครเองนะฮะตัวผู้สมัครสสของพรรคนั้นๆเองปัจจัยที่3คืออะไรนะฮะอาจารย์
คือตัวพรรคการเมืองครับคือพรรคการเมืองเนี่ยหนึ่งมันอาจจะเรื่องเป็นเรื่องของแบรนด์เดิมๆ
ตัวพรรคนะฮะ ครับ
นะครับที่มีแฟนคลับฐานเสียงเยอะอยู่แล้วกับอีกอันหนึ่งคือเป็นการเปิดแคมเปญใหม่หรือนโยบายอะไรบางอย่างที่
ครับ ครับ
โดนใจผู้คนพอดีในช่วงการหาเสียงเลือกตั้ง
ครับครับถ้าสามสิ่ง
อืม ประกอบกัน
มันอุบัติขึ้นประกอบกันมันก็สามารถที่จะแลนสไลด์ได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้ถืออำนาจเขาเกิดความกังวลขึ้นมา
ใช่
แสดงว่าพรรคเพื่อไทยเขาเริ่ม
ใช่ครับ
มีทิศทางที่จะมีสามสิ่งนี้พร้อมๆกันหรือครับอาจารย์
คือเพื่อไทยแน่นอนเรื่องแบรนด์พรรคมีชัดเจน
ฮะ
นะครับเรื่องผู้สมัครก็ชัดเจนที่เขตนะครับแม้ว่าอาจจะเจอระบบบัตรใบเดียวครั้งที่แล้วก็ยังเป็นพรรคที่ชนะที่เขตมากที่สุดอยู่
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
เรื่องแคนดิเดตนายกเนี่ยก็มันเหมือนกับมีความชัดเจนมากขึ้นคือโอเควันนี้คุณอุ๊งอิ๊งอาจจะยังบอกว่าไม่ใช่สักทีเดียวเนี่ยนะครับ
อ่า ครับครับ
แต่ว่าในฐานะคนที่ออกมานำหน้าพรรคแล้วมันมีกระแสตอบรับจาก
ครับ ครับ
ฐานเสียงแฟนคลับของพรรคอย่างแน่นขนาดแบบนี้นะครับมันก็ทำให้
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ปัจจัย3อย่างมันอาจจะมาพร้อมกันได้
อ๋อมีกระแสตอบรับ
ครับครับ จากชัชชาติแลนสไลด์มันสะท้อนว่าอารมณ์ของคนไทยจะมากหรือน้อยไม่แน่ใจนะครับอาจารย์เป็นอารมณ์ของคนที่อยากจะเปลี่ยนน่ะ
อืมเปลี่ยนขั้ว
ไออารมณ์อยากเปลี่ยนนี่แหละ
อืม
จะเป็น ปัจจัยที่ทำให้ผู้ถืออำนาจเขากลัวมากที่สุดหรือเปล่า
ผมคิดว่าเรื่องอยากเปลี่ยนเนี่ยคนไทยอยากเปลี่ยนทุกครั้งแหละครับที่มีการเลือกตั้งเพียงแต่ว่าปรากฏการณ์ชัชชาติรอบนี้นะครับ
อ๋อครับ อืมอืม
ค่ะ
ความอยากเปลี่ยนของผู้คนน่ะมันมีความหวังมากขึ้นตรงที่
ครับ
มันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนได้จริง
ครับอืมเปลี่ยนได้จริง
นะครับคือการทำงานของอาจารย์ชัชชาติต้องยอมรับว่า
อืม
มาสร้างปรากฏการณ์คือไม่ใช่แค่แลนสไลด์ที่การเลือกตั้ง
ค่ะ
ครับ
การหาเสียงที่ดึงดูดโดนใจอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
แต่พอเข้าสู่ตำแหน่งปุ๊บเนี่ย มาสร้างปรากฏการณ์
โอ
ของการเปลี่ยนแปลง
้ ใช่
จนคนรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเลือกเราเลือกแบบนี้
เปลี่ยนแล้วดีเออ
แลนสไลด์แบบนี้มันเปลี่ยนได้จริง
อืม
เปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วมีความหวัง
ใช่
มันมีช่องทางเปลี่ยนได้ว่างั้นเถอะมีช่อง
ใช่
เออ
ทาง
ใช่
เออ
อืม
ใช่
เลือกให้ขาดว่ากันงั้นเถอะประมาณนั้น
โอ้โหคำนี้
ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งเขางัดเกม500กับงัดเกมสสพึงมี มันจะเป็นสองปมสองประเด็นจะเป็นสองจุดเปลี่ยนเกมที่จะไปเบรกแลนสไลด์ได้ไหมอาจารย์ที่เขาพยายามอยู่ตอนนี้
คือมันไอตัวหาร500กับหาร100อ่ะนะครับมันเอฟเฟกต์ตัวเพื่อไทยเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มากเอาเข้าจริงนะครับ
ไม่มากนะฮะอืม
ไม่มากเหรอคะ
อืม
คือสมมุตินะครับสมมติตัวเลขแบบนี้ก็ได้สมมุติว่าเพื่อไทยได้คะแนนนิยมสัก30% นะครับจากการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
ถ้าตัวหาร100เนี่ยเขาก็สมมุติแล้วเขาชนะที่เขตสักครึ่งเดียวก็พอ200จาก400เขตนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไอตัวหาร100เนี่ยก็คือเขาจะได้200เขตบวกกับบัญชีรายชื่ออีก30คือ 30จาก100ใช่ไหมครับก็
ครับ ครับ
อืม
230แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นหาร500ก็คือแค่ไอ้30หายไป
อืม ครับ
เขาก็ได้200
ครับ
อ๋อ
นะครับแต่ว่าไอ้30ที่หายไปเนี่ยมันอาจจะไปบวกเข้าทางพรรค ก้าวไกลแทน
อืม
คือมันไปเอฟเฟกต์ตัวเพื่อไทยให้ได้เสียงน้อยลงก็จริงแต่ว่าเสียงมันก็ยังอยู่กับฝั่งเดียวกันนะฝั่งประชาธิปไตยฝั่งตรงข้ามรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับ โอเค โอเค
อ๋อไม่ได้หายแบบข้ามฝั่ง
อยู่ดี
โอเค
ใช่
อืม
แต่คราวนี้คำว่าสสพึงมีเมื่อเช้าผมสอบทานกับอาจารย์สมชัยผมก็ตกใจ กลุ่ม ผลักดัน500นั้นเขาจะย้อนยุคไปไกลถึงขั้นรื้อฟื้นสสพึงมีเป็นการตัดตอนไว้เลยแต่ละพรรคการเมืองคุณมีสสได้ไม่เกินเท่าไหร่สสพึงมีเนี่ยถ้าย้อนกลับไปใช้กันเนี่ยนะครับมันจะเบรกเกมแลนด์สไลด์ของเพื่อไทยได้ไหม
คืออย่างที่ผมบอกครับคือที่ผมคิดเมื่อครู่
อืม
คร่าวๆอ่ะก็คือการคิดแบบมีพึงมี
ค่ะ
อืมเอาคิดแบบพึง
คือพึงมีของเพื่อไทย
30
มี
30% ก็คือพึงมี 150 ถูกไหมครับ
ไงอืม 30หายไปอืม
อืมฮ่าฮ่า
แต่ว่าเขาชนะที่เขต200อ่ะ
ครับ
ก็เขาก็ต้องได้200เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะคือครั้งที่แล้วเขาพึงมี111 แต่ว่าเขาชนะที่เขต136
ครับ
อืม
ครับ
เขาก็ได้ 136
เขาก็ได้136 อืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไอเกมหาร500เนี่ยมันเบรกได้แค่บัญชีรายชื่อไม่ให้มัน top up ขึ้นมา
ครับ
แต่มันเบรกเกมที่เขตไม่ได้
ครับ
อ๋อ
อันนี้ถ้าผมยกตัวอย่างแค่เขาชนะครึ่งเดียวคือ200จาก400แต่ถ้าเขาชนะมากกว่านี้
ครับ
ที่เขต
โอเค นึกออกนึกออกเพราะว่าตอนนี้จำนวนสสเขตมันงอกขึ้นมาเป็น400ถ้าเขาชนะสักครึ่งหนึ่งมันก็เป็นเรื่องเหมือนกัน
อืม200 ไงอืม
ขณะเดียวกันสสปฏิริษีคุณจะพึงมีอย่างไรก็แล้วแต่ก็อาจจะเหลือบ้างนิดๆหน่อยๆว่างั้นเถอะถูกไหมฮะ
อืม
สมมุติว่าถ้าเขาไม่เหลือมันก็จะไหลไปที่ก้าวไกล
ก็ถ้าพึงมีของเพื่อไทยเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้เลย ครับ
แต่คราวนี้สมมุติว่าถ้าเพื่อไทยเขางัดกลยุทธ์เก่า
อืม
แตกแบงค์พัน
อืม
เป็นเพื่อไทยและ เพื่อไทยหมายเลขสองเพื่อไทยหมายเลขสองเนี่ย เวลาโปรโมทเวลาหาเสียงเน้นเลย ขอปฏิริษีใบเดียวขอปฏิริษีใบเดียว
อืม
มันจะช่วยอะไรได้ไหมอาจารย์
มันช่วยแต่ไม่เยอะครับเพราะว่ารอบนี้มันมีบัตร2ใบให้เลือกอยู่แล้ว
ช่วยไม่เยอะ
อ๋อมันก็มีบัตรสองใบให้เลือกอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่
อืมช่วย
อืม
แต่เพียงแต่ว่าถ้ามีพรรคอีกพรรคหนึ่งให้ไปกาแล้วกลัวว่าคะแนนจะไม่ตกน้ำเนี่ย
ไม่เยอะช่วยไม่เยอะ
ก็ไปอยู่ที่พรรค
มันก็จะมีประโยชน์
อ๋อจะไป
ใช่
อืม
อยู่ที่พรรคที่สาขา
เพียงแต่ว่า มันเกมแบบนี้มันไม่จำเป็นต้องงัดออกมาเล่นแล้วเพราะว่าพรรคเครือข่ายพันธมิตรมีที่รองรับเพียงพออยู่แล้ว
อืม อืม อืม
เช่นพรรคเสรีรวมไทย
อืมอืม
เช่นพรรคเพื่อชาติอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อมันพอ
อืม
มันพอได้อยู่แล้วใช่
อยู่แล้วในระบบอืม
อ๋อมันพอ
ใช่
ไม่ต้องสร้างอีกพรรคหนึ่ง
อยู่แล้ว
แต่ถ้าจะเอาชัวร์ก็สร้างใหม่พรรคแต่ว่าไม่มีประโยชน์
อืม อืม
คือวันนี้เพื่อไทยมีบทเรียนจากปี62แล้วว่า เป็นพรรคเดียวแบบนี้แหละโมเดลนี้ชัดเจนที่สุด
โอเค
อืม
โอเค
เน้นสสเขตไปก่อนอืม
สรุปนะอาจารย์ สมมตินะในสสเขต400นะถ้าเพื่อไทยบวกกับพันธมิตรใกล้ชิดจริงๆเนี่ย รวมกันแล้วแตะ250ขึ้นนะฮะก็เป็นเรื่องแล้วนะอาจารย์
ใช่ใช่คือโจทย์ของเพื่อไทยวันนี้
สมมุติว่า
รวมก้าวไกล
ไม่ได้ปฏิริษีสมมุติว่าไม่ได้ปฏิริษีเลยนะ
คือต้องการ 250
ไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลยเหมือนครั้งที่แล้ว
มันก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ
น่าสนใจน่าสนใจ ดังนั้นคาดว่าการเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้าเนี่ย
เปลี่ยนไหม
<laughs> มันจะเกิดเปลี่ยนไหมเนี่ย
มันจะเปลี่ยนไหมคะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญไหมคะ
ก็ต้องลุ้นครับเพราะว่าวันนี้มันพูดกันบนช่วงเวลาที่ความนิยมของรัฐบาลค่อนข้างจะตกต่ำแล้วก็กระแสแลนด์สไลด์ยังดีอยู่
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเราพูดถึงเลือกตั้งต้นปีหน้าหรือว่ากลางปีหน้าเนี่ย
มันนานเกินไป
มันมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้
ใช่ใช่ใช่
ระหว่างทาง
อาจมีปัจจัยแทรกซ้อนอีก
ใช่ใช่ ระหว่างทางมันยังนานเกินไปยังยาวเกินไปนิดนึง เอาละครับอาจารย์
งั้นต้องรอลุ้นใช่ไหมคะแต่มีโอกาสเปลี่ยนว่างั้นเถอะมีโอกาสเปลี่ยนมีโอกาสเปลี่ยน
มีโอกาสเปลี่ยนถ้าสถานการณ์มันนิ่งๆไปแบบนี้นะครับหมาย
ค่ะ
โอเค
ถึงตัวรัฐบาลเองปรับตัวเองได้น้อยนะครับ
ค่ะ
โอเคเอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ขอบพระคุณนะคะอาจารย์สติธรค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สติธรธนานิติโชตินะคะจากสถาบันพระปกเกล้าค่ะ
คือ ความพยายามที่จะใช้สูตร500แล้วก็ความพยายามที่จะไปปัดฝุ่นสสพึงมีมันเป็นดาบสองคม
อืม
นักกลยุทธ์ทางการเมืองประจำกลุ่มประจำขั้วประจำค่ายของใครก็แล้วแต่มีผู้ใหญ่คนไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
อาจจะมองด้านเดียว
อืม
ก็คือไปเบรกเกมเพื่อไทย
กลัวแลนสไลด์ไงกลัวแลนสไลด์ใช้คำนี้
ไปเบรกเกมเพื่อไทยแลนด์สไลด์ใช่ไหม
กลัวแลนสไลด์
แต่อีกด้านหนึ่งระวังนะ
กระแสตีกลับใช่ไหม
กระแสตีกลับ
เลือกให้ขาดจำคำนี้ได้ไหม
ชาวบ้านเขาเริ่มรู้สึกมันเยอะไปไหม ชาวบ้านรู้สึกเยอะไประวังกระแสตีกลับมันจะเหมือนกรุงเทพ
คะแนนมันจะเทเลยนะ
มันจะเหมือนกรุงเทพป่ะ
คะแนนมันจะเทไหมถ้าเหมือนกรุงเทพเนี่ยต้องบอกเลยนะคะคะแนนมันจะเทเลยใช้คำว่าถ้าเลือกให้ขาดปุ๊บเนี่ยพลิกเกมแล้วก็เปลี่ยนเกมทางการเมืองแน่นอน